รีตอนห้าทุ่มของประเทศไทยเนาะเนี่ยเนี่ยเก็บได้วันละแสนห้านะครับแล้วก็พอเราเก็บปุ๊บเราก็มาแลกตรงนี้ครับเนี่ยทุกอย่างเนี่ยรีรีต่อวันหมดเลยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากแนะนำให้แลกทุกวันก็คือนี่พวกทรัพยากรพวกนี้ครับเนี่ยนะครับก็มันเป็นทรัพยากรที่เราต้องเอาไปใช้ในการคราฟอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของเขียวของฟ้าอาวุธนะครับหรือแหวนประดับต่างๆ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำห้าเรื่องที่ไม่ควรพลาดช่วงต้นเกมนะครับนะฮะมาเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของการตั้งปาร์ตี้ครับอ่าเรื่องของการตั้งปาร์ตี้เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวแฟนฟาร์มมอนเนาะเราสามารถตั้งปาร์ตี้ได้แล้วก็การตั้งปาร์ตี้มีผลในเรื่องของเอ่อการเก็บมอนเร็วนะครับสมมติอย่าง quest หลักตัวนี้ครับ quest เหลืองตัวนี้มันก็ทำให้เราเก็บเก็บ quest เร็วเนาะนะครับอ่านะครับแล้วเวลามีเพื่อนมาช่วยตีก็แบบว่าสมมติแยกกันตีคนละห้าตัวอย่างเงี้ยมันก็จะได้ทีเดียวห้าตัวเลยนะครับแล้วเคล็ดลับการตั้งปาร์ตี้ก็คือนะครับเราสามารถกดเอ่อกดตั้งค่าให้แบบว่าคนอื่นสามารถเข้ามาจอยปาร์ตี้ได้เลยอัตโนมัติเราไม่ต้องกดอนุญาตแล้วก็เวลาคนมาชวนเรานะครับให้เข้าปาร์ตี้เราก็สามารถเข้าไปเลยได้อัตโนมัตินะครับนี่เลยไม่ต้องแบบกดยอมรับหรือตกลงเนาะอยู่ตรงนี้นะครับฟังก์ชันนะครับแล้วก็อ่านี่เลยนะครับอันที่สามนะครับอนุญาตเชิญเข้าปาร์ตี้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ต่อมาอันนี้ก็เปิดนะกดเปิดแล้วก็อันที่ห้าครับอนุญาตคำขอเข้าปาร์ตี้อัตโนมัตินะครับนี่กดกดเปิดเนาะทีนี้เวลาเราปล่อยบอทไว้สมมติตอนกลางคืนเราปล่อยบอทไว้ใช่ไหมครับมีคนมาชวนเราเข้าปาร์ตี้เราก็จะเข้าไปเลยหรือว่ามีเรามีปาร์ตี้อยู่แล้วมีคนชวนขอเข้ามาก็จะเข้ามาได้เลยนะครับประมาณนั้นแล้วเราก็จะฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้าปล่อย quest หลักเนี่ยเราก็จะเก็บเก็บ quest ไวนะครับทำให้เราเลเวลเร็วเนาะสำหรับคนที่เล่นโซโล่หรือเล่นคนเดียวหรือว่าเพื่อนๆไปไกลแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาช่วยนะครับวิธีนี้ทำให้จบ quest เร็วด้วยนะครับอันนี้เรื่องแรกครับเอาละครับเสริมอีกนิดนึงเนาะเรื่องของการตั้งค่าปาร์ตี้นะครับนี่นะครับในเรื่องของการล็อกเป้ามอนนะครับอืมตัวนี้นะนะครับคือมันจะมีในเรื่องของเราสามารถล็อกล็อกให้โจมตีตัวเดียวกับเพื่อนได้แล้วก็ล็อกเป้ามอนที่คนอื่นไม่ไม่ได้ล็อกอยู่อย่างเงี้ยสมมติตีตีมอนที่แบบคนอื่นไม่ได้ตีนะครับอ่ะนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็ตั้งค่าตรงนี้นะแล้วก็ต่อสู้ครับแล้วก็เลื่อนลงมาเนาะนี่เลยเนี่ยนะครับโหมดมารยาทการล่าอัตโนมัตินะครับก็ถ้าเปิดใช้เนี่ยสมมติอันแรกนี่นะอันนี้คือถ้าเป็นมอนทุกทุกตัวที่คนอื่นตีอยู่เนี่ยเราจะไม่ไปล็อกเป้าแล้วเพื่อตีเนาะเราจะวิ่งไปหามอนที่ไม่มีใครล็อกเป้าแล้วก็ตีนะครับอย่างเช่นนี้เนาะ มันก็จะล็อกเป้าตัวที่ คนอื่นไม่ได้ล็อกครับ และเปิดใช้งาน ผมทำให้ดู นี่นะ เปิดว่าปั๊บ กดปุ๊บ นี่มันจะไม่ล็อกเป้าตัวนี้ อันนี้ผมล็อกแล้ว สมมติ นี่ตัวนี้นะเอาผมไม่ตีแล้วนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าสมมติว่า เนี่ยตัวนี้คนอื่นล็อกอยู่อ่ะผมไม่ตีแล้วนะครับผมเปลี่ยนนะครับประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้ามันมีแบบอื่นด้วยนะครับก็คือเนี่ยถ้ายกเว้นปาร์ตี้สมมุติถ้าเป็นแบบเนี้ยคืออันนี้คือแบบทุกคนเลยนะครับรวมถึงปาร์ตี้ด้วยแต่เนี้ยถ้าปาร์ตี้เราล็อกเป้าตัวไหนเราก็สามารถไปตีตัวเดียวกับเพื่อนได้นะนะครับแล้วก็อันนี้ทั้งปาร์ตี้ทั้งกิลด์เนาะก็ยกเว้นทั้งปาร์ตี้แล้วก็กิลด์นะครับแต่ส่วนมาก สมมติว่าเปิดแบบว่าทุกคนเลยอันนี้เหมาะกับการที่ ฟาร์มในดันหรือว่า map ที่มอนมันตายเร็วๆเนาะแล้วเพื่อเราจะไปวิ่งไปหามอนที่ไม่ถูกล็อกเป้าเลยเพื่อเราจะได้ไปตีนะครับแต่ว่าอันไหนเนี่ยอย่างเนี้ยมอนมอนตายยากเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องล็อกเป้าเป้าเดียวคนอื่นนะครับเพื่อที่จะเคลียร์มอนตัวนั้นกับคนอื่นไปด้วยนะครับถ้าเราไปเลือกเป้ามอนที่ไม่มีใครตีเลยอย่างเงี้ยสมมติเราตีเองอ่ะมันก็จะนานนะครับกว่ามอนจะตายประมาณนี้ก็ลองเลือกใช้ดูตามสถานการณ์นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับเรื่องของการตีบวกครับ อันนี้เป็นคำถามหลายคนเลยนะครับหรือว่าเป็นปัญหาหลายคนเลยจากที่ stream มานะครับคือเป็นปัญหานี้มากก็คือเอ่อในช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะแจกของเขียวนะครับที่ได้มาจาก quest เลยนะครับ และทีเนี้ยเราตีบวกกันแตกนะครับ <laughs> ทีเนี้ยเราแล้วเราไม่ไม่สามารถหาของมาใช้ได้หรือว่าถ้าใครจะใช้เนี่ยต้องไปซื้อในตลาดกลางนะครับเนี่ยพวกเนี้ยที่เขาขายกันนะครับหรือไม่ก็ต้อง craft เองซึ่งมันยากอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของการตีบวกนะครับอาวุธเนี่ยอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้อาวุธนะนะครับสามารถบวกได้ถึงเจ็ดนะครับแบบไม่ไม่แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพอจะตีบวกขึ้นแปดเนี่ยมันจะมีโอกาสแตกและแนะนำว่าของเขียวเนี่ยนะครับใช้แค่บวกเจ็ดก่อนก็พอนะครับเดี๋ยวเราต้องไป craft เตรียมตัว craft ไปทำของฟ้าไปเลยทีเดียวเนาะนะครับแล้วก็เนี่ยพวกชุดก็เหมือนกันนะครับพวกชุดเนี่ยตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่บวกห้านะครับก็คือตีถึงบวกห้าเนี่ยไม่ไม่แตกแน่นอนแต่ถ้าตีขึ้นหกเนี่ยจะแตกแล้วนะครับชุดเนี่ยไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่เนาะก็จะมีเนี่ยอาวุธนะครับเอากับอาวุธรองนะครับแล้วก็ประดับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับอย่างส่วนประดับฝั่งนี้เนาะนะครับช่องช่องที่สองนี้นะจะตีบวกนะครับโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะอยู่ที่บวกสามแต่พอขึ้นตีบวกสี่เนี่ยจะมีโอกาสแตกและแนะนำว่าตีขึ้นบวกสามก็พอนะครับของเขียว แล้วเราเตรียมไปทำของฟ้าทีเดียวเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครจะตีบวกก็ต้องมีของไว้สำรองเผื่อเผื่อใช้ด้วยนะไม่งั้นตีบวกแล้วแตกไปไม่มีของใช้นะครับเราต้องไปหาซื้อหรือไม่ก็ต้องคราฟเองเลยทีเดียวนะครับอ่ะต่อมานะครับอันนี้พวก artifact นะครับอันนี้เราได้มานะครับก็สามารถเอาไปแลกได้แล้วก็อันนี้เราได้จาก quest เนาะ ตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่หนึ่งเนาะแล้วก็ถ้าตีบวกแตกเนี่ยอาจจะอยู่ที่บวกสองพอขึ้นบวกสองเนี่ยจะมีโอกาสแตกแล้วความจริงเราสามารถอืมเนี่ยเช็คได้ครับก็คือตอนแรกมาถ้าตีบวกหนึ่งอ่ะมันจะไม่ขึ้นแดงแบบนี้ขึ้นไม่ขึ้นแดงก็คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นแดงแล้วก็มีเขียนว่าไอเทมอาจถูกทำลายอันนี้จะมีโอกาสแตกแล้วนะครับรวมถึงอุปกรณ์ด้วยนะแนะนำว่าอย่าตีให้แตกนะครับใช้ใช้ไปก่อนหรือว่าถ้าจะตีเนี่ยต้องมีของสำรองไว้ใช้ต่อด้วยนะครับอ่ะนะครับแล้วก็ประดับอีกา นะครับขอพูดในเรื่องของประดับอีกาด้วยเลยอันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามมาเยอะมากนะครับว่าผมบวกสี่ยังไงความจริงผมไม่ได้ตีบวกนะครับบวกสี่เนี่ยอ่าผมใช้การที่ผมเติมแพ็คที่มันเป็นแพ็คเด้งนะครับห้ากล่อง นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ แพ็คเด้งห้ากล่อง โทษทีฮะอันนี้ นะ นะครับตรงนี้ห้าใบนะครับเนี่ยได้ห้ากล่องนะครับอ่าห้ากล่องก็คือประดับอีกาห้าชิ้นนะฮะอย่างละห้าชิ้นเรามีอยู่สองแบบเนาะช่วงต้นเกมนะครับห้าชิ้นนะครับเราก็เอา เอามาคราฟตรงนี้ครับ อืมนะครับให้ขึ้นบวกสี่เลยก็คือจะติดบวกสี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องตีบวกเองแต่ถ้าใครบางคนได้ได้ได้รับมาแล้วจะเอาไปตีบวกเองก็ได้เนาะแต่มันมีโอกาสเสี่ยงไม่ถึงบวกสี่หรือว่าอาจจะได้มากกว่านั้นนะครับผมเอามาคราฟตรงนี้ครับนี่ครับขึ้นบวกสี่อันนี้เลยนะครับแต่ว่าต้องใช้ทั้งหมดแปดกล่องเนาะซึ่งเราจะขาดอีกสามกล่องนะครับเพราะนั้นเราต้องหาของไปขายนะครับหรือว่าหาอีกสามกล่องโดยการไปซื้อตรงนี้ครับในร้านค้าแล้วก็นี่เลยอุปกรณ์เนี่ยอีการัตติการตรงนี้นะนะครับเนี่ยสองร้อยสี่สิบ เพชรเนี่ยอันนี้คือหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องประกอบไปด้วยเนี่ยประดับแล้วก็ใบตีบวกเนาะ นะครับแล้วก็เราซื้ออีกสามเนาะแล้วก็ไปคราฟเป็น เอาแปดอันไปคราฟนะครับเป็นประดับบวกสี่นะครับก็ถ้าใครไม่มีเพชรก็หาของไปขายในตลาดกลางแล้วก็รับเพชรมาซื้อก็ได้นะครับหรือว่าใครจะตีบวกห้ากล่องไปเลยก็ได้นะครับก็ มีเผื่อไว้ใช้ด้วยประมาณนี้นะครับเรื่องของประดับอีกาเนาะประดับอีกาก็แตกตั้งแต่บวกสองเหมือนกันนะนะครับอืมนะบวกหนึ่งติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมา เอาละครับมาพูดถึงเรื่องที่สามนะครับเรื่องของการแลกแต้มต่อวันนะครับหรือการสะสมหรือหาแต้มต่อวันนั่นเองนั่นนะฮะก็คือเนี่ยตัวเหรียญตาผลงาน ลบเนี่ยนะครับแต้มตัวนี้เลยนะครับก็กดมาที่กระเป๋านะครับกระเป๋าแล้วก็แต้มตรงนี้นะครับซึ่งแต้มตัวนี้มันจะหาได้ใน dungeon นี่ครับ dungeon พิเศษนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าดัน พี เค นะครับซึ่งเข้าไปปุ๊บนะฮะเดี๋ยวพาเข้าไปอ่ะเข้าไปปุ๊บนะฮะ ในการรับแต้มนะครับได้จากการฟาร์มมอนใน map นี้นะครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับมันจะมีขึ้นมาเวลานี่ อย่างอย่างอย่าง อย่างอย่างมันจะ drop นะครับดับ drop แต้ม นี่ตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มีคนมาตีผมนะครับ โอ้ยของของม่วงด้วย ออกก่อน <laughs> เนี่ยเอ่อก็ได้จากการฟาร์มมอนใน map นั้นแล้วก็ได้จากการฆ่าคนเนาะนะครับแล้วเราก็แต้มมาแลกนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องแลกทุกวันครับเพราะว่ามันจะมีจำกัดเรื่องของการแลกต่อวันด้วยนะครับแล้วมันก็จะรีตอน เที่ยงคืนนะครับหรือว่าห้าทุ่มของประเทศไทยนั่นเองเนาะ นะครับ แล้วก็การรับแต้มต่อวันนะครับเราจะรับแต้มได้สูงสุดวันละแสนแสนห้านะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะ แลกสูงสุดเนี่ยแต้มเนี้ยนะครับได้วันละแสนห้าเนาะ นะฮะ นี่วันละแสนห้านะครับรีตอนห้าทุ่มของประเทศไทยเนาะเนี่ยเนี่ยเก็บได้วันละแสนห้านะครับแล้วก็พอเราเก็บปุ๊บเราก็มาแลกตรงนี้ครับเนี่ยทุกอย่างเนี่ยรีรีต่อวันหมดเลยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากแนะนำให้แลกทุกวันก็คือนี่พวกทรัพยากรพวกนี้ครับเนี่ย นะครับก็มันเป็นทรัพยากรที่เราต้องเอาไปใช้ในการคราฟอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของเขียวของฟ้าอาวุธนะครับหรือแหวนประดับต่างๆเนี่ยใช้พวกนี้หมดเลยนะครับก็ลองดูว่าเพื่อนๆจะคราฟอันไหนและใช้อันไหน นะฮะก็อย่าลืมมาแลกทุกวันนะครับก็สี่อย่างนะฮะรวมกันแล้วก็อย่างละ สามพัน แต้มนะครับยี่สิบอันอันละหนึ่งร้อยห้าสิบอ่า อันหนึ่งยี่สิบอันก็ สามพัน แต้มสี่อย่างก็ หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะพยายามเก็บแต้มให้ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อวันนะฮะขั้นต่ำแล้วก็มาแลกนะครับอืมเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นทรัพยากรที่เราต้องใช้นะครับก็อย่าลืมนะครับรีตอนห้าทุ่ม นะฮะในการรีวันนะของร้านค้าแล้วก็แต้มต่อวันในการรับใน dungeon ด้วยนะครับอ่ะต่อมาเรื่องที่สี่ครับเรื่องของแต้มศรัทธานะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามมาเยอะเหมือนกัน นะฮะอ่าตัวนี้เลยนะครับว่าแต่ละอาชีพอัพอะไรนะครับอยากให้ดูอย่างนี้เลยครับนี่ดูง่ายๆนะฮะตรงนี้เลยพลังนะครับเนี่ยเขาจะบอกอยู่นะครับว่าบวก stat อะไรเวลาอัพไปคล้ายๆอัพ stat พวก strength อะไรพวกนี้เนาะแต่เราดูตรงนี้เลยครับเนี่ยอันนี้พลังเนาะก็บวกพวกตีใกล้ครับแม่นยำตีใกล้ damage ตีใกล้ critical ตีใกล้นะครับไม่สน damage อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อันนี้ว่องไวนะครับบวกเอ่อแม่นยำระยะไกล damage ระยะไกลนะครับ critical ระยะไกลแล้วก็อันนี้ปัญญานะครับบวกเกี่ยวกับเวทนะครับอ่าแม่นยำเวท damage เวทคีเวทนะครับก็นะครับ พลังเนี่ยก็สำหรับพวกตีใกล้ก็จะมีพวกแอดดาบใหญ่นะฮะรวมถึงหอกด้วยนะนะครับหอกก็ถือว่าเป็นตัวตีใกล้นะครับดูจากอาวุธนะครับดูจากอาวุธเอาอันนี้ก็หอกก็เป็นตัวตีใกล้ก็เลือกอันนี้นะครับส่วนธนูนะครับธนูนี่ตีไกลนะครับมีอาชีพเดียวเลยนะครับเลือกอันนี้เลยนะครับอ่าตัวว่องไวนะครับแล้วก็นักเวทกับพระเลือกอันนี้นะฮะสติปัญญานะครับอืมอันเนี้ยมันจะได้ไปบวกค่าความแม่นยำแล้วก็ damage นะฮะซึ่งเราจะได้ตีมอนระดับสูงๆได้ด้วยนะครับส่วนพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกทนทานนะครับเนี่ยต้านทานลด damage อ่าฟื้นฟูนะฮะเนี่ยอันนี้อะไรฟื้นฟูเหมือนกันฟื้นฟูเลือดนะครับก็ผมแนะนำฝั่งนี้ดีกว่านะครับเพิ่ม damage ไปเลยนะฮะประมาณนี้อันนี้เรื่องของศรัทธาเนาะอย่าอัพพลาดแต่ว่าถ้าอัพพลาดไปแล้วมันสามารถรีได้นะครับเนี่ย reset นะครับซึ่งซื้อขวดตรงนี้ได้ที่ร้านค้านี่เลยนะครับ กดไปที่ร้านค้าตรงนี้นะครับเนี่ย ตัว V เนี่ยเนี่ยตัว V เนาะแล้วก็มาที่ร้านร้านเหรียญโกนะครับนี่ตรงนี้นี่ขวดอยู่นี่ครับแสนหนึ่งนะครับในการรีเนาะก็สามารถรีได้นะครับอันนี้คือเรื่องที่สี่นะครับ ต่อมาครับเรื่องที่ห้าครับเรื่องของนะครับการสร้างเฉพาะทางเนาะนะครับก็สังเกตได้การสร้างมันจะมีสองรูปแบบนะอันแรกจะเป็นการคราฟทั่วไปนะครับแต่ที่จะมาแนะนำนี่เลยนะครับการสร้างเฉพาะทางก็รูปแบบนี้ความจริงตอนตอนแรกมันจะมีให้เลือกอยู่สี่อย่างนะครับก็มีวินัยนะครับมีพุ่งทะยานมีปราดเปรื่องมีรุ่งเรืองนะครับซึ่งสี่อย่างนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นสายของอาวุธหรืออุปกรณ์ในการคราฟนะครับถ้าเป็นอันแรกก็เป็นพวกดาบใหญ่เป็นพวกหอกเนาะอันที่สองก็เป็นพวกธนูเป็นพวกแอดนะครับอันที่สามก็เป็นพวกนักเวทกถาอะไรอย่างนี้เนาะนะครับก็นะครับถ้าแนะนำเบื้องต้นเลยนะครับอยากจะแนะนำว่าให้เลือกสายของตัวเองนะครับเพราะว่านะครับในการคราฟเนี่ยนะครับเราต้องคราฟของที่เราสวมใส่หรืออุปกรณ์เองเนาะนะบางทีเราต้องทำเองอะไรเงี้ยนะครับก็มันจะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าในในอนาคตหรือว่าระยะยาวเนาะนะครับอืมแต่ว่าเห็นไหมครับว่าผมไม่ได้เลือกสายนี้นะครับทำไมนะครับที่ผมเลือกอีกสายหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่อาวุธที่ตรงกับสายนะครับสายรุ่งโรจน์เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นสายของพวกประดับเนาะคราฟประดับ นะฮะซึ่ง ประดับเนี่ยนะครับมันไม่มีแบ่งแยกว่าเป็นอาชีพอะไรนะครับแล้วตัวฟังก์ชันเนี้ยเราสามารถรับจ้างคราฟให้คนอื่นได้เนาะผมก็เลยเลือกเป็นสายนี้มานะครับแต่ว่าในการรับจ้างคราฟเนี่ยนะครับของแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีระดับในการคราฟอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยชำนาญคล่องแคล่วอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเวลารับจ้างคราฟนะครับจะอยู่ฟังก์ชันนี้นะครับเนี่ยศูนย์คำขอคนอื่นจะขอมาให้เราคราฟเนาะอย่างเช่นอันนี้นะครับของผมก็มีคนขอให้เราคราฟม้วนนะครับตีบวกตรงนี้นะครับซึ่งเนี่ย ผมจะตีผมจะคราฟให้เขาได้นะครับเนี่ยสมมติผมแค่สมมุติว่าระดับในการคราฟผมหรือเลเวลในการคราฟผมถึงชำนาญผมก็สามารถกดรับ นะครับแล้วก็คราฟให้เขาได้เลยแล้วผมก็ได้สิบเพชรนะครับขอแค่มีเลเวลในการคราฟเท่านั้นเองนะครับอ่าหรือว่าอย่างผมเนี่ยไม่ได้เลือกเอ่อ ไม่ได้เลือกที่ตรงสายเนาะนะหรือว่าไม่ได้เลือกเอ่อสายที่ต้องตีบวกอาวุธของตัวเองอย่างเงี้ยเนี่ยพุ่งทะยานแอดทำทำมีดขั้นสองเนาะผมก็แค่กดลงทะเบียนนะครับแล้วผมก็ใส่เพชรไปว่าค่าจ้างในการคราฟเท่าไหร่ผมก็จะต้องเสียเพชรให้เขาคราฟให้เนาะนะครับอืมอันเนี้ยนะครับ เนี่ยสมมติอันเนี้ยอ่ะผมจะให้เขาจ้างเนี้ยผมก็ลงไปสิบเพชรนะครับแล้วเขาก็คราฟให้ผมแต่ว่าในการจ้างเขาคราฟนะครับเราต้องมีอุปกรณ์หรือวัตถุดิบนะฮะด้วยตัวเราเองเนาะเหมือนเราใส่วัตถุดิบไปเฉยๆแล้วเขาแค่กดคราฟให้เฉยๆแค่นั้นเองแล้วก็เหมือนกันครับเราเนาะ รับจ้างคราฟให้คนอื่นเขาก็แค่กดมาขอแค่ระดับในการคราฟเราถึงเนาะตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับอย่างผมรุ่งเรืองใช่ไหมเนี่ยก็คือเนี่ยอันเนี้ยตอนตอนนี้ผมอยู่แค่ระดับฝึกหัดนะครับผมก็ต้องอัพเนี่ยอัพเลเวลระดับของผมโดยการเนี่ย craft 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 พวกนี้เนาะเนี่ยมันจะมีตัวแต้มในการอัพเลเวลอยู่เนี่ยอย่างเนี้ยถ้า craft อันนี้เล่นเนาะก็ได้ห้าร้อยแต้ม craft อันนี้ก็ได้ห้า เจ็ดร้อยแต้มอะไรเงี้ยครับก็สามารถอัพเลเวลแล้วก็ ทำการคราฟได้เนาะหรือว่าเพิ่มระดับของตัวเองแล้วก็ไปรับจ้างคราฟกันได้เนาะก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเลือกอ่าคราฟแบบไหนเนาะนะครับแต่ถ้าเลือกแบบผมเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับแล้วก็ มันคือความเสี่ยงเนาะในการรับจ้างนะครับอืมผมก็เลยคิดว่าคนน่าจะเลือกเฉพาะทางเยอะนะฮะส่วนมากเลือกเฉพาะทางเพราะมันง่ายครับสะดวกกว่าแต่เนี้ยจะลำบากนิดนึงก็ลองตัดสินใจดูว่าแบบไหนเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับตลาดด้วยว่าคนทำเยอะเปล่ารุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวก็ดูกันนะครับอันนี้มาแนะนำเบื้องต้นเนาะนะครับส่วนถ้าอ่าคิดว่าเราเลือกสายผิดหรือว่าเลือกอาวุธที่ไม่ตรงนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะอย่างผมถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคแล้วนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับเพียงแค่เนี่ยนะครับสองร้อย สองร้อยเพชรก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็มาแนะนำทั้งห้าเรื่องนะครับก็รายละเอียดก็ประมาณนี้ถ้ายังไงก็มีคำถามอะไรสามารถพิมพ์มาสอบถามได้แล้วก็ถ้ามีคำแนะนำเพิ่มเติมสามารถแนะนำกันมาเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ